ประวัติศาสตร์ของชลบุรีนั้นน่าสนใจมากเลยครับ เพราะเป็นเมืองที่มีความสำคัญมาตั้งแต่สมัยโบราณ จนถึงปัจจุบัน ก็ยังเป็นเมืองเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศยุคก่อนประวัติศาสตร์เรื่องราวของชลบุรี ไม่ได้เริ่มต้นแค่ไม่กี่ร้อยปีแต่มีหลักฐานทางโบราณคดีที่บ่งชี้ว่ามีคนอาศัยอยู่มานานหลายพันปีแล้ว โดยมีการค้นพบเครื่องมือหิน กำไลลูกปัดและเครื่องปั้นดินเผาที่แหล่งโบราณคดีคพนมดีอำเภอพนัสนิคม ทำให้เราเห็นภาพว่าบริเวณนี้เคยเป็นชุมชนที่ทำมาหากินกับการประมงมาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ยุคอาณาจักรโบราณและเมืองสำคัญ ยอในอดีตพื้นที่ชลบุรีเคยเป็นที่ตั้งของเมืองโบราณที่รุ่งเรืองถึงสองแห่งนั่นคือเมืองสีโพลและเมืองพลัด ซึ่งเป็นเมืองในยุคทวารวดีและลพบุรี ราวพุทธศักราช 1600 1900 เมืองเหล่านี้เป็นศูนย์กลางการค้าและคมนาคมทางทะเลที่สำคัญในสมัยนั้น โดยเฉพาะเมืองพระรถที่ตั้งอยู่ในบริเวณที่เป็นอำเภอพนัสนิคมในปัจจุบันยุคกรุงศรีอยุธยา และรัตนโกสินทร์ ในสมัยอยุธยาจนถึงต้นรัตนโกสินทร์ชลบุรีเริ่มมีชื่อเสียง ในฐานะแหล่งผลิตอาหารทะเลและสินค้าทางการเกษตรที่สำคัญ โดยเฉพาะบางปลาสร้อย ซึ่งเป็นชุมชน ชาวประมงที่คึกคัก และเป็นศูนย์กลางการค้าขายทางทะเลกับต่างชาติมีการตั้งเมืองขึ้น ที่นี่เพื่อควบคุมดูแลการค้าในช่วงรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 มีการปฏิรูปการปกครองครั้งใหญ่ โดยได้รวมเอาเมืองเล็กเมืองน้อยหลายแห่ง ในบริเวณนี้เช่น เมืองบางปลาสร้อยเมืองพนัสนิคม และเมืองบางละมุงเข้าด้วยกันและยกฐานะขึ้นเป็นเมืองชลบุรี อย่างเป็นทางการซึ่งเป็นหลักฐานของจังหวัดชลบุรีในปัจจุบัน จากเมืองสู่จังหวัดหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองในปีพุทธศักราช 2475 ระบบการปกครองแบบเมืองถูกยกเลิก และเปลี่ยนมาเป็นจังหวัด ตามพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พุทธศักราช 2476 ทำให้เมืองชลบุรีกลายเป็นจังหวัดชลบุรีมาจนถึงทุกวันนี้นอกจากนี้การที่ชลบุรีมีทำเลที่ตั้งติดทะเลที่เหมาะสมทำให้กลายเป็นเมืองท่าสำคัญของประเทศมาตลอดไม่ว่าจะเป็นท่าเรือค้าขายในอดีต หรือท่าเรือแหลมฉบังในปัจจุบันที่ถือเป็นหัวใจสำคัญ ทางเศรษฐกิจของภาคตะวันออกครับ